อ้าว มากันอีกแล้วครับผม มากันอีกแล้ว พาวเลนมาไหนเนี่ย โอ้ พาเด็กเขียวนะฮะ พาเด็กเขียวมาเดินเล่นนะฮะ เมื่อกี้ไปไหนมาวาเลนไปส่งเจ้เหรอ
เย่
ไปส่งเจ้ใช่ไหม ไปส่งเจ้ก็พาวาเลนมา เดินเล่นบึงซะหน่อยไม่ได้มาหลายวันละ เกือบเดือนแล้วมั้งไม่ได้มานี่โอ้ไม่ได้พาวาเลนมาเนาะ วาเลนไม่ได้มาไปดูไดโนเสาร์เลยนะ นี่ก็แดดนะฮะแต่ไม่ร้อนวันนี้ลมเย็นนะอากาศเย็น วันนี้อากาศเย็นอากาศเย็น ทางนี้ครับทางนี้ครับ วาเลนทางนี้ ลงเดินข้างล่างดีกว่าไม่ร้อนมานี่ มา ลงช้าๆไปเดินลงไปทางนี้โอเคครับเดินไป ช้าๆนะช้าๆนะอู้ใส่ผ้าใบมาพอดีเลยเว้ย มามีใส่ผ้าใบมาให้พอดีเดินเล่นได้เลยนะ ช้าๆระวังหัว ระวังหัวระวังหัว ระวังหัวนะ
ตกน้ำ
ระวังตกน้ำเหรอ โอ้น้ำบึงแก่นนครเราก็ สวยงามมะเยาะมะแยะเช่นเดิมนะจ๊ะ เขียวผสมดำเทาไปนะจ๊ะเขียวไม่รู้จะเขียวยังไงแล้วจ้ะ โอ้เขียวปีๆเลยครับ น้ำเขียวปีๆนะก็ยังว่าก็เป็นบึงที่รับน้ำเสียจากใน จังหวัดด้วยนะ หมู่บ้านเยอะครับเดี๋ยวนี้หมู่บ้านเยอะ แล้วก็น้ำทิ้งก็เยอะ ก็เพราะฉะนั้นบึงแก่นนครก็คงไม่สามารถเป็นน้ำที่ ใสสะอาดสวยงามเหมือน 10-20 ปีที่แล้วที่เราเคยเห็นได้นะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นที่พักน้ำเสียละกัน ไม่ได้มีน้ำดีเข้ามานอกจากฝนตกนะจ๊ะ ใช่ไหมมาเลน มาเลนเดินเล่นนะจ๊ะ ก็จอดรถตรงทางนู้น เดินไม่ไกลประมาณ100 เมตรเอง เดินสักหน่อยเดินสักหน่อยให้พี่ได้เอ็กซ์ไซส์สักหน่อย พี่ชอบวิ่งแล้ววิ่งขาปัด มาเลนพี่เตี้ยพี่ชอบวิ่งขาปัดนะเดี๋ยวครับหอสเต็ปวิ่ง โอ้ วิ่งตามวิ่งตามกันโอ้ไปเร็วเว้ยไปเร็วไปเร็วว่ะ ไปเร็วว่ะไปเร็วว่ะเฮ้ยวิ่งวิ่งแข่งกันวะโอ้วิ่งแข่งกัน วิ่งแข่งกันหน่อยวิ่งเร็ว วิ่งเร็วครับวิ่งเร็ว เขียวอื้อหือ ปลาก็เขียวนะ เขียวเหมือนกันเลยเขียว นี่ปลาก็เขียวเห็นไหมเขียวปีเลยเห็นไหม หมวกแว่นเขียวเสื้อก็เขียว รองเท้ามีเขียวด้วยนะนี่โอ้ อยู่เลนชอบไปดูไดโนเสาร์ไปดูไดโนเสาร์เขียว ไดโนเสาร์พี่พเลนเขียว เฮบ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  เฮบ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  ฮึบฮึบ วิ่งไปกัดปากไปวิ่งไปกัดปากไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งไปกัดปากไปเฮ้ย วิ่งไปกัดปากไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย360 องศาโอ้โหวิ่ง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 กัดเขี้ยว วิ่ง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  วิ่ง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 สวัสดีครับสวัสดีคุณตา วิ่ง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  ฮึบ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  เดี๋ยวเสาอยู่ไหน เสาอยู่ไหน เห็นยังเห็นเสายัง ถึงเสาหรือยัง ถึงเสาแล้ว โอ้ ว้าย เหนื่อยไหม เหนื่อยป่ะ เหนื่อยเนาะ อุ้ยเหนื่อยจริงๆเลยนี่ถึงเสาแล้ว โอ้เสาพี่วาเลนยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย เอ้ทาซานหน่อยนะไม่มาขี่เลยขึ้นไปไหนอ่ะ ขึ้นไปไหนอ่ะ วิ่งกลับเหรอ กลับเลยเหรอ โอ้ว้าวนี่ก็เสา โอ้เสาคู่เมือง เต่าก็มี เสาคู่เมืองเต่าคู่เมืองเนาะ ว้ายอะไรนะ
เสือ
เสือเหรอ นี่เสือเหรอนี่ ใช่เสือเหรอ ตัวอะไรนะ
น้ำ
น้ำโอ้ยน้ำมีอะไรบ้างก็ไม่รู้
โอ้
ไปต่อแล้วโอ้ไม่เบรกเลยครับไปต่อครับ เตี้ยไปต่อครับ เตี้ยไปต่อ เตี้ยไปต่อ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ขยันวิ่งขยันวิ่ง ฮึบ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 ไปไหนออกนอกเส้นทางขึ้นมาขึ้นมาไม่ลงไป วิ่งในเส้นทางสิ วิ่งในเส้นทางสิ อันนี้ตัวอะไรนี่ นี่ตัวอะไรนี่ ไดโนเสาร์ชกมวยเหรอ ไดโนเสาร์เปล่าวะใช่ไหม ใช่เสาไหม เสาชกมวยหรือเปล่า เสาสวัสดีนะ ไดโนเสาร์ถือดราก้อนบอลด้วยวะ ไดโนเสาร์ถือดราก้อนบอลด้วย ไดโนเสาร์ถือดราก้อนบอล ขี่เหรอ ขี่เสาไหม
เขียว
ขี่เสาเหรอ อึ๊บอึ๊บโอ้ขี่เสา
เขียว ยี
โอ้โหว้าว
ยี
เอา ขี่เสา ขี่เสาเหรอขี่เสาฮะ ส่งเจ้ครับมาเที่ยวครับแบบมาเที่ยวครับ เจ้ไปเรียนแล้วมาเรียนก็มาเดินเล่น มาเดินเล่นครับผม จะ 2:30แล้วฮะ 2:30ก็คนไม่ค่อยเยอะแล้ว วันนี้มีแดดนะครับท้องฟ้าโปร่งครับแต่วันนี้อากาศไม่ร้อนไม่อบอ้าวมีลมเย็นๆแต่เมื่อคืนแล้วขอนแก่นเรา โอเคไปยัง
ไป
พอยัง
พอ
พอแล้วอ่ะไป
นี่ นี่
ตัวนี้เหรอ
นี่
อ๋อ ฮึบ อึบ อึบว้า ตัวนี้เอวใหญ่ว่ะ ตัวนี้เอวใหญ่นะ เอวใหญ่ไหม เอวใหญ่เอวใหญ่ เอวใหญ่เอวใหญ่นะตัวใหญ่นะขากลางเลยว่ะ โอ้ ไม่มีคนนะคนน้อยคนกลับบ้านหมดแล้ว
กลับ
คนกลับบ้านหมดแล้ว
หมด
โอ้บรรยากาศสวย ข้างบนนี้ดูดี คู่บ้านคู่เมืองนะฮะบึงแก่นนครฮะ
นี่
ไปไหน ตัวนั้นมันนั่งไม่ได้หรอกมันสูงลงยัง ลงไหมอ่ะเดี๋ยวอุ้มก่อน อุ้มก่อน จ๊ะเอ๋บ๊ายบายหนูจู บ๊ายบาย โอ้โอ้ โอ้360 องศา โอ้โอ้ โอ้ ไปต่อ มาไปต่อ ฮะ อะไร เหม็นอะไรอะไรเหม็น ไม่มีอะไรเหม็นหรอก เดี๋ยว อ๋อ
เหม็น เหม็นน่ะ
ใส่เข้ารองเท้าเฉย
เหม็นน่ะ
เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
ใส่
เอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อน
ใส่ ใส่ใส่
ใส่ใส่ใส่ วางโทรศัพท์ก่อนนะ ใส่ไม่ได้
เยี่ยปะ
โอเค ไปต่อ วิ่งไม่รอกันเลยวะ ไม่รอกันเลยเว้ย โอ้เตี้ยจีโบเนี่ย วิ่งขาเป็ด วิ่งเป็นเป็ดเลยเว้ย วิ่งขาเป็ดวิ่งขาเป็ด นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ ไป ตอบแตบตอบแตบ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วไปดีกว่าไป เหนื่อยแล้วก็ไปดีกว่าไป เหนื่อยแล้วก็ไปดีกว่า ไปวิ่ง ตบแตบขาอ่อนแล้วหมดแรงแล้ว ตบแตบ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  ตบแตบตบแตบ แตบตบแตบ แตบตบแตบ โอ้รถอยู่ไหนเนาะ
นี่
รถอยู่นี่เหรอไปหาแม่ไหม
นี่
เออไป หลบรถหน่อย อุ้ยอะไร จักรยาน
ยัน
เออไป โอเคเดี๋ยวหยุดก่อนอ่ะบ๊ายบาย พอละ บ๊ายบาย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 ก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ